สวัสดีครับ อยู่กับผมเช็คและ Autumn ครับสองพี่น้องนักซื้อของจาก darkweb ครับ วันนี้ผมก็จะมาซื้อของจาก darkweb อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนแรกเรามาแนะนำตัวกันก่อนครับ ผมอายุสิบสอง สิบสามครับปีนี้ แล้วเช็คอายุเท่าไหร่ครับ
สิบปีครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูของที่เราจะซื้อกันเถอะนะครับ โอเคแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ
ลืม
ลืมเปิดนะครับ ของที่ผมจะซื้อนะครับ ก็จะเป็น
นี่นะฮะตัวนี้
dark ใช่ครับ
จาก Darkweb
ใช่ครับ เป็นหมวดหมู่ toy นะครับ topic เป็น toy นะครับ ซึ่ง
คือตอนนี้มันเป็น darkweb เวอร์ชันเก่า
ใช่ครับ ของเล่นพวกนี้จะทำให้คุณอบอุ่นใจนะครับ มีการเขียนอยู่นะ ซึ่งอันนี้มี
เพียงพอ
มีราคา ห้าร้อยบาทนะครับ ส่วนไอ้จระเข้ตัวนี้มีราคา สามร้อยบาทนะครับ เป็นของเล่นอาถรรพ์จาก dark web นะครับ ซึ่ง
แต่ว่าจระเข้มันแปลกๆนะหัวมันหายไปไหน
ใช่ครับ ผมว่าไม่น่าคุ้ม น่าจะซื้อ ห้าร้อยบาทไปเลยนะ
อืม
เราจะรวบรวมเงินเพื่อซื้อกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนที่พวกเราซื้อสำเร็จครับ
ต่อ
แล้วไปซื้อกันเลยครับ โอเคของมาส่งแล้วครับ ก็สาม สองถึงสามวันนะครับ กว่าจะมาส่ง ค่าส่งราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยบาท
อืมครับ เพราะว่าที่มันแพงก็เพราะว่ามันส่งจาก
มันส่ง
ต่างประเทศนะครับ ใช่ไหม ประเทศอะไรนะฮะ
เอ่อ
F F
แอฟริกามั้ง
ใช่
น่าจะใช่ครับ
เพราะมันมาจากแอฟริกาไงดูจากตุ๊กตาก็น่าจะรู้นะครับ
ใช่ครับ
อ้าว นี่ไง
ไม่ใช่มาจากอินเดียเหรอครับ
<laughs> มาแล้วครับ โอ้ ระวังด้วยนะ
โอ้
เอา เอาเข้าบ้านกันดีกว่า
ทำไมกล่องเล็กจังครับ
เชิญ ของมันแพงนะเนี่ย แพงจนไม่มีใครกล้าใส่กล่องเลยนะครับ กล่องเหล็กด้วยนะเนี่ย กล่องขังวิญญาณหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ไม่แน่ใจ
โอเคครับ
ปิดประตูให้ด้วย
ปิดให้เลยครับ โอเคครับ ก็ของก็ดูดีนะ แต่ว่าผมไม่รู้มันจะมีอาถรรพ์หรือเปล่านะ คือเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าคนเยอะอย่างเงี้ย อาถรรพ์อาจจะไม่มีนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะตั้งกล้องไว้นะครับ นะครับ
งั้นขอขึ้นไปดูหนังข้างบนก่อนนะ
ได้ครับ เช็คอยากขึ้นไปดูหนังใช่ไหม งั้นผมจะตั้งกล้องเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ เชิญนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีใครนะครับ คนมันอาถรรพ์ก็จะเกิดขึ้นใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ แล้วเจอกันครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ เอ้า หายไปไหนวะ เฮ้ย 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 วัด วัดมันขยับได้ไง อุ้ย อุ้ย ผมต้องรีบผมต้องรีบไปบอก เช็คแล้วแหละ มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะ กลัวว่ะ เช็คอยู่ห้องนี้ปะ
อ๋อสวัสดี
เฮ้ยเมื่อกี้
อะไรเหรอ
ของมันขยับ โอ้ โอ้โคตรน่ากลัวเลยลงไปข้างล่างนี้
เอ้ย
โอ้โคตรน่ากลัวเลยอะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
หัวใจ
นี่ไง เห็นยังอยู่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่มันเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้
โอ้โหเปล่า
เฮ้ยไม่ได้โกหกสาบานเลยเอาเอาจริงๆมันไม่ได้อยู่ตรงนู้น
ก็ขยับอะไรไม่ได้เลยนี่
What the fuck มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คือไอ้ไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นนะครับของเล่นตัวนั้นผมเอาไปเก็บไว้ที่อื่นแล้ว มันมีเพื่อนผมไม่เชื่อสิ่งที่ผมพูดใช่ไหมผมก็จะให้เขาดูคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เราได้มานะครับมาเชิญดูได้เลยนะ
ได้
ไม่เชื่อใช่ไหม
อืม อย่างนั้นมันก็ไม่ใช่
ดูได้เลย มันขยับเองอะเนี่ยเนี่ยดูดิกระเด็นลงมาเองเฉยเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย จริงด้วย
What เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้
มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติจริงๆนะเนี่ยคือมันเป็นไปไม่ได้ที่ของปกติจะ กระกระดิ้นตัวออกมา มันอาจจะเป็นลมแต่ว่าลมมันไม่ได้แรงขนาดนั้นเพราะตัวมันก็แข็งยิ่งกว่าเหล็ก
เนี่ย อันนี้ก็ขยับนะแล้วมันขยับได้ไงล่ะ
ใช่ ปริศนาแล้วแหละ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ก็เป็นการซื้อของจาก darkweb ที่ดีมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะซื้อของจากอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยครับใช่ไหมครับ
ใช่